ทุกคนรู้ไหมคะ วิธีง่ายๆที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นแบบพลิกฝ่ามือเลย เพียงแค่เราตื่นเช้าขึ้นมา ทำตามสิ่งที่หลวงตาเคยบอกเคยแนะนำนะคะ ก็คือการได้ลืมตาขึ้นมาในตอนเช้า แล้วได้ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับผู้คนทั่วโลก ที่เขาได้กระทำความดี ที่เขาได้สร้างบุญกุศล ไม่ว่าใครก็ตามที่เขาได้ทำ เราร่วมอนุโมทนาบุญนั้นด้วย ก็เท่ากับว่าเราได้รับไปด้วยเช่นกัน แล้ววันทั้งทั้งวันเราจะมีความสุข แล้วก็รู้สึกดี ชีวิตของเราดีขึ้นค่ะ ครูทำมาแล้ว แล้วมันเกิดขึ้นจริงด้วย คิดดี ทำดี พูดดี